ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไปย้ายเกาะดีกว่า ย้ายเกาะดีกว่านะครับ เราได้ผลได้มาละ เพื่อนบอกว่าผลได้นะครับ ว่า damage มันแรงมากเลยนะ ชึบ เฮ้ย เดี๋ยวตก map ชึบ ตึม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 โอ้ยกระฉูดอะกระฉูดอะเลเวลกระฉูดอะโอ้ ไปก่อนนู้นได้ไหมโอ้เพื่อนคนนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี มาลองดูว่า skill นี้ไหวหรือเปล่านะครับ skill Z ชุบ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 อุ้ยลดอยู่นะ เอาเลือดลดอยู่นะเนี่ย โอ้ยเพื่อนจิ้มสองที เพื่อนเพื่อนช่วยนะ เพื่อนช่วยแทงนะครับโอ้ยน่ารักจัง ช่วยแทงด้วยอ่ะ โอ้แต่ยิงไม่โดน ยิงไม่ค่อยโดน รับ quest ก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาดูเลเวลกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูเลเวลกันนะครับ ชึบทำไมยิงไม่โดนอ่ะ อ่ะ เล็ง เล็ง ยิง โดนไหมเฮ้ย โดน แรงอยู่นะถ้าไม่ได้เพื่อนมาช่วยนี่ตีนานเลยนะ ผมว่านะครับ อุ้ยแรงอยู่นะ ใกล้ละใกล้ละ อืมมันเหมือนจะยิงไม่ตรงอ่ะ ใกล้ละใกล้ละ <laughs> ใกล้ละใกล้ละ มาดูเลเวลกันตอนนี้เราเลเวลแปดสิบสองนะครับ ใกล้ละ โอ้ เมื่อกี้เหมือนเราจะรับ quest ไปแล้วนะ โอ้เลเวลขึ้นกระฉูด เลเวลขึ้นกระฉูด โอ้โห โอ้ดูดูท่านผู้ชมดูครับ ดูหลอดดิ โอ้โห มีคนช่วยแทงนี่คือแบบเลเวลมหาศาลไม่เห็นสวนอ่ะ โอ้ กระฉูด กระฉูด โอ้เมื่อไหร่มัน จะอัพเลเวลให้หมดเนี่ย โอ้เลเวลกระฉูดมากอ่ะ โอ้โห <laughs> ฟาร์มรัดอะฟาร์มรัดเนอะ โอ้ดูท่าเต้นเนาะ มีท่าเต้นด้วยครับ <laughs> เลเวลยังขึ้นไม่เสร็จเลยอะตีไป quest เดียวท่านผู้ชม เอ้า โอ้ เลเวลมันจะนับให้ต่อไปเนี่ย โอ้เลเวลยังนับต่อนะครับ <laughs> นับกันไปยาวๆเลยอะ เลเวลขึ้นแบบ <laughs> โอ้ โอ้โห เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงกันนะท่านผู้ชมว่า อี เอ็กซ์ พี มันหมดหลอดแล้วเราจะเลเวลขึ้นเท่าไหร่นะครับ อืมเดี๋ยวรอรอดูตอนหมดหลอดแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วท่านผู้ชม <laughs> ขึ้นมาถึงเลเวล สองพันหนึ่งร้อย เลยอ่ะ โอ้ ขึ้นกระฉูดมากครับ นี่ quest เดียวเนี่ย <laughs> จากเลเวล เก้าสิบ กว่านะครับ โอ้โห ขึ้นบ้าคลั่งมากครับ เลเวล อื้อหือ มาลองดูอีกสัก quest หนึ่งสิ โอ้โห ขึ้นแบบ น่ากลัว น่ากลัวเกิน นะ เดี๋ยวลอง ลองทำอีกเวลนึงนะครับ มีใครตามมาไหม เดี๋ยวขออัพ stat นะครับผม หนึ่งพัน ลงเลือดแล้วกันเนาะ หนึ่งพัน ลงเลือด โอ้ แล้วก็ ที่เหลือลงผลให้หมดเลย มา มาดูกันนะครับ รอบนี้จะขึ้นเท่าไหร่นะ โอ้ย เลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ ชุบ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  ปิ้ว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  ปิ้ว หวังไม่มีใครแย่งเนาะ skill ก็ cooldown ช้าอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้ quest ที่สอง เพื่อนมาตีไว้ให้ โอ้ กระชูด กระชูดอีกแล้ว โหเวลแบบขึ้นเวอร์มากๆครับ ขึ้นเวอร์มากๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า quest ที่สองจะพาเราไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ โอเค <laughs> ขึ้นมา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม โอ้โห อย่างเยอะอะ โอ้โห ขึ้นอีกแล้ว เร็วขึ้นอีกแล้วขึ้นไวมากอ่ะ โอ้สามพันละแป๊บเดียว อย่างไวเลยอย่างไวเลยนะครับ เพื่อนคนนี้ช่วยตีด้วยขอบคุณเพื่อนมากๆด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชม <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับคลิป Viet Nam Piece เนาะเป็นคลิปที่สองนะครับของวันนี้เนาะตอนแรกว่าจะไม่อัดต่อแหละแต่คนดูบอกว่าอยากดูต่อนะฮะก็เลยมาทำให้ดูนะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะที่รับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะโอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วกันนะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.